เนาะ
อ๋อค่ะ
ก็ขายไก่ย่างไม่มีเวลาทำไก่ย่างทำไก่อยู่ไม่มีเวลาก็เปิดไอ้ใส่ก็ไอ้ทุกอะไร
อ๋อ อ๋อ
ลำโพง เปิดลำโพง
เอา
อ๋อ
ไว้
ตัวเอง
เปิดอ๋อเปิด
เลย
นะ
ลำโพงด้วย
เปิดทิ้งไว้
ใช่
ทำงานไปด้วยเปิด
โอ้
อันนี้ก็เพิ่งออก
ใช่
ลำโพงเปิดทีวีทิ้งไว้
จากโรงพยาบาลมานะผมเร่งให้ผมพามาเรารอรับ
อ๋อ
อ้าวเหรอครับ
ลุงพล
อ๋อแล้วเร่งให้พามา
ไม่สบาย
ผมเลยเข้าไปที่วัด วัดหลวงพ่อโคนเนาะ
วัดบุพายตะกี้
วัดหลวงพ่อโคน
ค่ะ
ใช่
อืม
ทันไหม
พอดีไปเจอนักข่าว
ไม่ทันลุงออกมา
ไม่ทันอ๋อ
อืม
ก่อนแต่เจอนัทชิ
ไม่ทัน
ไปเจอนัท
ว
อ๋อเจอแล้วอ๋อ
ทิวคุยกับนัททิวว่าลุงพลจะเข้ามานี่ก็เลยตามมา
นัทชิวบอกว่าลุงไปเมื่อกี้
<laughs> ค่ะนี่แหละเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมานี่กันนะเนาะเราก็เลยมาน่ะ
ก็ เห็นว่าจะมา ดูเบญจมาศนั่น
ใช่แล้วก็ FC ดัก
ก็ได้ยินทนายว่าจะมาเที่ยว
รอลุงอยู่ที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง ที่จัดงานเทศกาลดอกเบญจมาศบานที่ตำบลไทยสามัคคีนะคะ นี่ FC ตัวยงเลยเดินเข้ามาดักรอที่ปากทางเข้าเลยค่ะ กลัวพลาดลุง <laughs> ค่ะ
เสือพาไปครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โปรดติดตามช่องสุคันธา Channel ให้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ
อสมนี่ก็เป็น FC ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอนี่ค่ะอสม FC ลุงเนาะจ้า
แม่ค้าจ๋าหลบกันหน่อยนะคะขอถ่าย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ